ตราจปลอยู่หลังฉากนะ
อื
ฮะ
มวันนี้เรามาดูอัลบั้มหายากสมัยรัชกาลที่ห้ากับพี่โอ๊คกันนะครับ
ทุก
มาดูกันเลยครับ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยคือหนังสือรูปทรงถ่าย
อืม
ของรัชกาลที่ห้านะครับที่ท่านเปิดร้านถ่ายรูปหลวงนะฮะในงานวัดเบญจมบพิตรเมื่อปี
อืม อืม
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับหรือประมาณก็เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วนะฮะภาพในนี้เนี่ยต้นฉบับเลยก็คือภาพภาพที่มาจากผมนะฮะภาพต้นฉบับเลยนะฮะ
ครับ โอ้โหอืม
ซึ่งเป็นภาพฝีพระหัตถ์ของรัชกาลที่ห้าเองเลยนะคืออัลบั้มนี้เนี่ยได้จากนักสะสมท่านหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะฮะก็มีทั้งหมด
อ่า โอ้ ครับ
สี่สิบ กว่าภาพแต่ว่าผมก็จะมีมีภาพอื่นที่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มด้วย
ภาพพิเศษที่นอกอัลบั้มด้วย
ใช่ครับภาพพิเศษเนี่ยฮะอย่างภาพเจ้าจอม
อันนี้เป็นยังไงครับ
ทั้งหลายที่เป็นภาพ้เจ้าจอมในรัชกาลที่ห้านะครับที่จะเห็นว่าเป็นภาพทรงถ่ายเนี่ยจะเห็นตราจปลอยู่หลังฉากนะ
โอ เป็นเจ้าจอม ในรัชกาลที่ห้า อื
ฮะ ทุกรูปเนี่ยจะมีตราจปลอยู่นี่ก็เป็นพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ห้าที่จัด
ม
set up ฉากพระองค์ท่านก็ให้สมเด็จกรมพระยาดำรงไปอยู่ข้างหลังนะฮะเป็นเฟรมเอาไว้นะครับแล้วก็สมเด็จกรมพระนริศนะครับท่านก็เหมือนเป็นจิตรกร
อืม อ๋อ
จิตรกรวาด นะฮะภาพนี้ก็เป็นภาพสมเด็จพระพันวษาครับฮะ
โอ้โห
ก็จะจะมีหลายภาพเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้เคยลงหนังสือก็คิดว่าในอนาคตอาจจะมีการทำขึ้นมาใหม่
ต้องขอบคุณพี่โอ๊คนะครับวันนี้มาแบ่งปันอัลบั้มหายากแล้วก็ทำให้เราได้ความรู้เยอะมากเลยครับ
นะครับ